ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับเซียงลุยทุ่งนะครับสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเราก็จะพามาดู อาชีพ สร้างรายได้เสริมนะครับผมจะพามามีอะไรมาแนะนำนะครับ ครับหลังจากที่ติดตั้งโซล่าเซลล์ชุดดูดน้ำบาดาลนะครับ เพื่อจัดการบริหารน้ำ ชุดนี้ก็ ติดตั้งไว้นานแล้วครับ นี่ครับ เป็น ดี ซี Solar นะครับ ติดตั้งโซล่าเซลล์แล้วทำอะไรได้บ้างเราจะมาดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เขาติดโซล่าเซลล์แล้วเขาทำอะไรกัน เผื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆน้องๆได้ ทำ หาอาชีพเสริมหารายได้เสริมนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสองบ่อนะครับไม่ใช่บ่อเดียว ใช้กล่อง control สองกล่อง คือแกดันน้ำไปสองที่นะครับ ระยะการดันน้ำก็ประมาณจากนี้ไปก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ก็ปล่อยน้ำลงไป ในที่แปลงเกษตร ตัวนี้ก็ติดตั้งมาประมาณสัก สองปีน่าจะได้นะครับ นี่ครับเป็นบ่อบาดาลบ่อที่หนึ่งนะครับอีกบ่อหนึ่งก็นี่ครับ ตัวนี้ก็ติดสองบ่อเลยนะครับ เพราะ บ่อหนึ่งใช้ในการเกษตรพืชเชิงเดี่ยวนะครับเป็นพวกปลูกมันปลูกอ้อยนะครับ แกจะ เป็นการปลูกน้ำหยดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกบ่อหนึ่งว่าแกทำอะไรกับบ่อหนึ่ง ทำไมแกต้องมีหลายบ่อ เป็นสวนของพี่ตีนะครับ หรือว่าลุงตีวิถีชาวไร่นะครับ ครับนี่ก็ เป็นสระอีกลูกหนึ่งนะครับที่แกส่งน้ำมาเพื่อพักน้ำไว้ รอการทำการเกษตรนะครับ นี่ครับตอนนี้เช้าๆยังไม่แปดโมงนะครับ ยังไม่แปดโมงนะครับ น้ำก็ไหลมาแล้ว ระยะการสูงก็นู่นครับ ไกลมากเลย นี่ครับคือ ที่ผมบอกว่าแกสร้างรายได้เสริมเข้าบ้านได้ทุกวันนะครับ เป็นการปลูกดาวเรืองนะครับ ส่วนแปลงนี้แกจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ เพราะแกเลิกตัดนะครับ แกจะเอาดอกไว้ทำพันธุ์อีกครั้งหนึ่ง ส่วนอีกแปลงนึงนู่นแกกำลังจะปลูกใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับพี่ตี
โอ้โอ้สวัสดีครับเชฟเซียง
ครับ
วันนี้ลมอะไรเนาะหอบมาถึงเนี่ย
นี่ โอ้ย ก็มาพาพี่น้องมาดูว่าวิธีการหารายได้เสริมเข้าบ้านนะครับ
ก็นี่แหละกำลังปลูกดาวเรือง
ครับ
ทำแปลงเดินสายน้ำยศปลูกดาวเรือง
โอ้ ปลูก ปลูกไว้แต่ละที่ไม่ใช้พื้นที่น้อยนะครับเนาะ
ก็ประมาณเกือบเกือบไร่อ่ะอันนี้ประมาณสองงาน
อ๋อ
อันนี้สองงาน
แต่ละแปลงลงเป็นรุ่นรุ่นไปนะครับ
ได้อ่ะ อ่าเป็นรุ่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 นไป
อ๋อ
ผัดกันอยู่ประมาณสักเอ่อรุ่นหนึ่งเราจะอยู่เดือนหนึ่งอย่างนาน
แล้ว อ๋อ ห่างกันหนึ่งเดือนนะครับ
อ่าห่างกันหนึ่งเดือน
เพื่อให้มีรายได้เข้ามาเรื่อย
ต่อละรุ่น ใช่มีรายได้ทุกอาทิตย์
ๆอืม
เอ่ออันนี้เป็นรายได้ทุกทุกทุกสามวัน
ครับ
สามวันเราจะตัดครั้งหนึ่ง
โอ้
สามวัน
แล้วครั้งหนึ่งตัดได้กี่บาทครับ
ก็ตอนนี้ที่สวนเอ่อตัดอยู่ครั้งหนึ่งมันก็แล้วแต่นะว่าจะได้เยอะแค่ไหนแต่แต่ส่วนมากมันจะสามวันน่ะจะอยู่ที่ประมาณสักหกพันดอก
โอ้ ดอกละเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณหกพันดอก เรามีลูกค้าประจำแล้วก็ถูกแพงก็อยู่ในราคาเดิมทั้งหมดราคาดาวจะตายดาวจะแพงจะขึ้นแค่ไหนก็
ครับ อืม
เราขายที่ดอกใหญ่ดอกแปดสิบตังค์ทุกวันนี้เราปรับใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่แบบใหม่
อ๋อ ครับ แปดสิบตังค์
แปดสิบตังค์
สามวัน
สามพันก็คูณเอาแปดสามยี่สิบสี่ถ้าสามพันดอกนะ
โอ้โห โอ้ ครับ
เอ่อก็สองพันสี่ร้อยบาท
พันสี่ร้อยบาทครับ อืมเฉลี่ย
แต่จริงๆก็เราปลูกอยู่ที่สามพันต้นมันจะอยู่ที่ประมาณสักหกพัน
โอ้
ต่อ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 มีดต่อมีดหนึ่งมีดหนึ่งหกพันแปดพันหมื่นหนึ่งหมื่นดอก
ครับ ครับ โอ้โห แล้วระยะการปลูกนี้ที่จะได้เก็บเกี่ยวใช้เวลากี่วันครับ
ทีนี้ดอกไอ เอ่อหลังจากเอาเบี้ยพันธุ์มาลงพื้นก็สี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันได้ตัด
สี่สิบห้าวันตัดเริ่มตัดดอกมีดแรกก็
อ้าว
สามพันต้นก็จะอยู่ประมาณสักพันบาท
โอ
สอง้พันบาทประมาณนี้แต่มีดที่สองก็เต็ม
ครับ
speed เลย
โอ้
เต็มที่หกพัน
ครับ เนาะ
ถ้ามีดห้ามีดหกก็ดอกดอกไซส์ดอกอาจจะเล็ก ถ้าคนมือใหม่ก็อาจจะ ขายไม่ค่อยได้ราคา
ครับ
มันก็ไซส์เล็กก็ถูกไป
เราต้องศึกษาเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่
ทำอะไรเราต้องศึกษาไว้ก่อน
ทีนี้ อ่านี่ของตรงนี้เราเรา เราไม่ใช้สารเคมี
โอ้
ไถ ไถดะหนึ่งครั้งไถแปรสองครั้งครั้งที่หนึ่งไถไถดะเสร็จแล้วก็ไถแปร
ครับ
พอไถแปรเสร็จ ครั้งที่สองเราจะไถแปรเราก็ใช้ มูลค้างคาว
โอ้
อ่ามูลค้างคาวลงวางวางพื้นก่อน
เป็นอินทรีย์เนาะ เกษตรอินทรีย์
สำหรับที่ใหม่นะ
ครับ
ที่ใหม่บางคนหาไม่ได้ก็ขี้วัวขี้หมูอะไรก็หาแล้วแต่หาได้
ครับ
ถ้าเราไปเพลิดเพลินกับสารเคมีก็
ได้ลงทุนเยอะเนาะ
อืมลงทุนเยอะ แล้ว
พอรายรับมามันอืมเออเนี่ย
ดาวเรืองเป็นโรค ดาวเรืองมันชอบเป็นโรคพวก
ครับ
ถ้าเล่นสารเคมีเยอะ
นี่ครับต้องศึกษาไว้ให้ดีนะครับว่าเขาปลูกยังไงเขาถึงได้ดอกใหญ่ดอกโต
ว่าเราปลูกมา
และมีราคา
ปลูกมาหลายปีละเอ่อ
ครับนี่ผมก็ดูแกมาหลาย รุ่น โอ้โหแกปลูกเป็นต้นตำรับเลยนะครับ
ทีนี้เรา เราหาพ่อค้าตรงนี้ คือเราจะใช้ เอ่อ ดอกไงคัดออกเป็นสามเกตดอกใหญ่
ครับ
ดอกใหญ่แล้วก็มาเป็นดอกเบอร์ เบอร์สองเบอร์สามตรงนี้เราขายเอ่อดอกเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเราขายห้าสิบตังค์
อ๋อ
อ่า สมมติเบอร์สามเบอร์สี่เราก็ขายสามสิบตังค์จะอยู่อย่างนี้ทั้งปี
อ่า ครับ
จะจะไม่ราคาจะขึ้นจะลงยังไงเราเราถือว่าเราอยู่ได้
เป็นรุ่นๆเนาะ เราอยู่ได้เนาะ
อ่ามันเป็นธุรกิจครอบครัว
ครับ เรา
เล็กๆอ่า
เราทำกันเองครับแต่
ทำแค่ไม่เกิน
เฉลี่ยแล้ว วันหนึ่งก็ เฉลี่ยออกมาช่วงรายรับ
ขั้นต่ำห้าร้อยอ่ะ
เออเนาะ
ห้าร้อยบาท
เนาะห้าร้อยบาท
ขั้นต่ำห้าร้อยบาท บางมีดก็ได้เป็นหมื่นก็มีแล้วแต่ <laughs> แล้วแต่ว่า
แล้ว
เอ่อถ้าหน้าร้อนหน้านี้ไม่ไม่ค่อยได้หน้านี้ก็อยู่ประมาณ อ่าอาทิตย์หนึ่งก็อยู่ประมาณมันน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ห้าพันอยู่ประมาณนี้แหละ
ครับ อ๋อ
เจ็ดวันตัดสองครั้งอ่ะอาทิตย์หนึ่ง
ครับ โอ้น่าสนใจนะครับเนาะ
อยู่ประมาณห้าพัน นะไม่น่าเกินประมาณอย่างเมื่อวานไปส่งมีดมีดหนึ่งก็อีกสวนอีกแปลงหนึ่งก็ได้ไปสี่พัน
อ่า โอ้
เมื่อวาน
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่กำกำลังตัดนะครับ
ส่งส่งละเมื่อวาน นี่ก็
ตอนนี้พามาดูการปลูกก่อน
คนที่บ้านใหญ่ๆเขาตัดอยู่นั่นแหละนี่นี่ก็ตัดอีกวันนี้
ครับ
ก็เลยมาเดินสายเดินสายน้ำหยดรอ
มีเคล็ดลับอะไรที่จะแนะนำพี่น้องอีกไหม
อ่า มันก็หลายๆอย่างจริงๆแล้วก็ถ้า อยากได้ข้อมูลก็โทรมาคุยอ่า
ใช่โอ้นี่ดีมากเลยครับ
อ่าเพราะว่าถ้าอธิบายตรงนี้มันก็หลายอ่าโทรมาคุยได้เลยนะครับ
ใช่บางคนปลูกแล้วไม่ประสบผลสำเร็จครับแต่แกปลูกไม่เคยเลิกครับ
ปลูก
ทำ
ประจำ
ครับ
ทุกๆเดือนจะต้องปลูกดาวเรือง
ใช่ เนี่ยผมเห็นแกเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงแต่คนอื่นปลูกแล้วเลิกเลย ได้รุ่นเดียวเลิกเลย
ก็ หาตลาด ตามตลาดพ่อค้าคนกลางก็อย่างว่าเมื่อก่อนที่สวนก็ไปส่งแถว กรุงเทพแถวนั้นก็มีเป็นมันหมื่นต้นแต่ แรงงานไม่ไหว
ครับ เราก็ปลูกแต่น้อยเนาะ
เราก็เลย
ปลูกแต่น้อย
ปรับใหม่เป็น
ลงทุนน้อยๆแต่ให้
อพอพอเพียงพอกินพอใช้
ทุนน้อยๆแต่ให้ได้ทุกวัน
อ่าให้ได้ทุกวัน
ครับ
ทำมาใส่ทำหลายๆอย่าง
เอ๊ผมเห็นเอาอะไรมาแขวนไว้ เดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> เอา เอาตัวโต
ตัวต่อนี่นะ
ต่อหูเสือ ไอตัวร้ายมันนั่นแหละ
เอามาเลี้ยงเพื่ออะไรครับ
ว่าเพราะที่สวนมันมีมะม่วงด้วยใช่ไหมล่ะเออเราก็เอามาผสมเกสรมะม่วงเอาไว้ตอมพวก
อ๋อ
ดาวเรืองแล้วก็ไป อะไรประมาณนี้ เออ
โอ้เอามาผสมเกสร
เอามาผสมเกสรพวกเนี้ยพวกมะม่วงพวกฝรั่งอะไรมันมีมันมีฝรั่งมีมะม่วงอยู่ไงฮะดู
โอ้โห โอ
เข้าไปใก้ล้นะมันโหดแต่มันไม่ทำอะไรหรอก มันหนาวเข้าไปอยู่ในรัง
ของจริงนะครับเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับของจริงนะครับเนี่ย แต่เราจะไม่รบกวนนะครับเขาจะโหดนิดนึง
เข้าใกล้ไม่ได้
<laughs> เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับ
ต้องต้อง เอ่อต้องรู้นิสัยเขา
โอ้นี่
ตอนนี้มันหนาวหนาวเข้าไปอยู่ในรังหมด
ไม่ใช่ซนนะครับนี่ของจริงนะครับ แม่ก็ยังยังอยู่อยู่เลย
อยู่ มันยังมีแม่อยู่ มันยังรังมันยังเล็กอยู่
โอ้ นี่เป็นเคล็ดลับส่วนตัวนะครับที่แกเอามาเพื่อผสมเกสร
เกสรดอกไม้เกสรมะม่วงเกสร
อ๋อ
เอ่อไม้ผลเรานั่นแหละ
ครับ
พอรอบข้างมันจะมี พวกไม้ผลด้วยที่แปลงใกล้ๆก็ จะมีมะม่วงมีฝรั่ง เอ่อมีส้มโอมี
นี่ครับ บางคนมีพื้นที่มากเขาจะปลูกพืชเชิงเดี่ยวกันหมดนะครับแต่แกไม่ครับ
ไม่ไหว แบ่งเราต้องแบ่งแบ่งแบ่งพื้นที่ออก จากพืชปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็มาหันมาเป็นเกษตรผสมผสาน
อ๋อครับเพื่อให้มีรายได้ต่อเนื่องเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ก็เป็นรอยที่แกปลูก ตัดไปรุ่นก่อนนะครับนี่
ตัดเรียบร้อยอันนี้รื้อขาย
อันนี้หรือ
แล้วก็เตรียมลงผัก
อ๋อจะปลูกผักอีก
ปลูกผัก
นี่ครับมันเป็นผลดีของ
เพื่อหมุน อ่า
การติดโซล่าเซลล์หรือชุดดูดน้ำบาดาลนะครับถ้าเราจัดการบริหารน้ำได้เนี่ย
จากน้ำเราก็มาพักที่บ่อไว้
นี่ครับ
อ่า
เพื่อลดกรดลดด่างลงนะครับ
ใช่ แปลงนู้นแปลงเก่าดาวเรืองที่เราทำมองเห็นไกลๆนะ อ่าฝั่งบ่ออีกลอกนึง
อืม ยอดครับ หากท่านใดสนใจก็โทรมาหาแกมาปรึกษาแกได้เรื่องการปลูกดาวเรืองที่เบอร์โทรอะไรพี่
ศูนย์เก้าสาม ห้าสองเจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้า
ครับโทรได้ทุกเวลาใช่ไหม
โทรได้ทุกเวลา
ยกเว้นตอนหลับ
ใช่ใช่ <laughs> ยกเว้นตอนหลับ
<laughs> โอ้น่าเพลินนะครับเนาะ
ปรึกษาได้เรื่องการเกษตร
ครับ
เกือบจะทุกชนิดอ่า
โอ้ดูดูแล้วทุกชนิดก็ว่าได้เนาะที่เห็นแกทำ
แต่เรื่องเรื่องตังเรื่องตังถ้าให้ถ้าให้ยืมน่ะได้แต่ว่าถ้ามาขอยืมไม่มี
อ้าวผมว่าจะมายืมตั้งหน่อยเออ
<laughs>
พูดดักไว้เลยนะครับ
ถ้าเรื่องตังปรึกษาได้ ถ้ามีทะเบียนรถมีอะไรไฟแนนซ์เลยครับ
<laughs> ครับเป็นการจัดการบริหารน้ำนะครับ
นี่
แต่ต่อหูเสือนี่ไม่แนะนำนะครับ มันเป็นความสามารถส่วนบุคคล
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาจะพาจะพาลุงเซียงจะพาช่างเซียงโซลาร์เซลล์ถ้าไม่ได้ไปลงน้ำเดี๋ยวจะพาไปรีวิวให้ดูวิธีการเอา
โอ้โห
มันมีอีกรังหนึ่ง
ผมจะกล้าไปไหมเนี่ย <laughs> อ๋อครับ
รังรังเล็กๆกำลังก่อตัวอยู่แต่มันอยู่สูง <laughs> เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยง
เราไม่ได้ทำร้ายมันนะครับ เราเอามาเพื่อทำประโยชน์ส่วนในสวนนะครับ
เออ อืมถ้าช่างถ้าช่างเซียงโซล่าเขาไม่ได้ไปลงแผงนะเดี๋ยวจะพาไปไปเอามา
เรา ครับ
<laughs> เห็นอยู่เห็นเอาไว้อยู่รัง
อ๋ออ๋อ นี่ครับ ใครที่จะจุดมันเผามันลองคิดใหม่ดูครับว่า เอาเลี้ยงมันไว้ดียังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูนู่นการตัดดาวเรืองนะครับเขา
สวนโคก
ครับมีอีกแปลงหนึ่งครับ
แปลงหนึ่ง
แกก็เจาะน้ำบาดาลไว้ฝั่งนู้นอีก
ไม่ได้ทำงานแปลงหนึ่ง
ครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านใดที่มีน้ำ แล้วไม่รู้จะทำอะไรดี ผมก็พามาดูการปลูก ดาวเรืองนะครับ เพื่อหารายได้เสริม ก็ฝากติดตาม ช่องเซียงลุยทุ่งไว้นะครับเผื่อมีอะไรดีๆ ผมก็จะเอามาให้พี่น้องเกษตรกรได้ ดูได้ศึกษา ส่วนคลิปหน้าผมจะพาไปดูการตัด และรายรับ จากดาวเรืองนะครับ ว่าเขาได้กันยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ